ในจอผมนะ ช่องอีหมอปลอมอ่ะ อีหมอปลอมน่ะนะ ช่องอีหมอปลอมมาจูบปากนะ มาจูบปากแล้วนะ มาด่า โดนฝ่ายลุงซาวปี แมนจูไม่เอาแล้วไง แล้วก็พวกริ้วล้อ พวกยูทูบเบอร์ริ้วล้อของฝ่ายลุงซาวปี โจมตีอีหมอปลอมไงนะ โจมตีอีหมอปลอมเรื่อง ขนาดไอ้ลุงซาวปีมันพูดไอ้ผู้หญิงโนตมโนตม มึงทำไมไม่ด่าเขาอะ มึงทำไมไม่ด่าว่าผู้ชายไม่ให้เกียรติผู้หญิงวะ นะ แค้นฝังใจ อีหมอปลอม แค้นฝังใจนะ เขาไล่มึงออก เขาไล่ไม่อยากมายุ่งกับเขา พวกนั้นก็โจมตี พวกยูทูบเบอร์รอบข้างริ้วล้อ พวกอวย ไอ้ลุงซาวปี ไอ้แมนจู ก็มาโจมตีมึง มึงอยู่ไม่ได้ ทนไม่ได้ แต่ก่อนมึงก็ด่า แต่ก่อนมึงก็ด่าดำแจ๊ะ มึงอะที่ตั้งชื่อดำแจ๊ะก็เพราะมึง ดำแจ๊ะนะ ก็เพราะมึงตั้งชื่อเขา ด่าเขาจนสารพัดสารเพ ด่าเขา แล้วจะมาอยู่ข้างดำแจ๊ะนี่เหรอ คนอย่างนี้ครับ อีหมอปลอมเนี่ย มันเจ้าเล่ห์ ไว้ใจไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ไม้หลักปักขี้เลนนะ ผมก็ไม่เชื่อมันนะไอ้เนี่ย มันจะเอาฝั่งไหนกันแน่วะเนี่ย เดี๋ยวก็ด่าแม่งทั้งสองฝั่งเลย เออ ด่าดำแจ๊ะว่าฆ่าลูกเขา ฆ่าลูกตัวเอง อย่างนู้นอย่างนี้ กูฟังมาตั้งแต่แรกแล้วนะ เขาเอามาลงน่ะ เอาคลิปมาลง น้องแสมแพมเอาคลิปมึงมาลงตอนนั้นน่ะ น้องแสมแพมเอาคลิปมึงมาลง ติดตามชีวิตมึงน่ะ น้องแสมแพมน่ะ ติดตามชีวิตมึงที่มึงด่าไอ้ดำแจ๊ะ ดำแจ๊ะมาตลอดน่ะ แล้วพอมันอยู่ไม่ไหวไง มันโดนประเด็นที่ว่าลุงซาวปีว่าโนตม โนตม ที่มาในนาเขาอะ ทนไม่ไหว สะเทือนใจนะ กูเคยเข้าไปคอมเมนต์ในช่องมึงอยู่ครั้งหนึ่ง มึงก็ด่ากู โดยกูที่กูไม่รู้เรื่องเลย กูเข้าไปคอมเมนต์ดีๆ แม่งก็ด่ากู ไอ้หัวควย ด่ากูเนี่ย อีหมอปลอม กูเข้าไปคอมเมนต์ทักทายธรรมดา มึง กูได้ถามว่าจะด่าใครอีก จะด่าลุงซาวปีไหม แค่นี้แม่งก็ด่ากูไอ้หัวควย เดี๋ยวควยยัดปากมึงเลยอีหมอปลอม กูไม่เชื่อใจมึงหรอก ปากร้ายอีเนี่ย เจ้าเล่ห์นะ ด่ากูครั้งนั้นน่ะ กูยังจำได้เลย มึงด่าเพศพ่อเหรอ มึงอย่ามาอ้างนะเพศแม่ มึงอะมันด่าเพศพ่อ ไอ้หัวควย มึงด่ากูอะ เดี๋ยวกูควยยัดปากมึง เอาปลัดขิกยัดปากมึงเลย อีหมอปลอม ไอ้ห่า แค่กูไปแซวว่าโนตม โนตม เหมือนลุงซาวปีเขาพูดนะ มึงถึงกับร้องไห้เลยเหรอ คำนี้ สะเทือนใจมึงเหรอ แอคติ้งหรือเปล่า เนี่ย ยามตัวเองตกทุกข์ได้ยาก เขาฟ้องร้องมึงอะ บักหมูโสโครก ขี้กากน่ะ ลายขี้กาก มันฟ้องมึงนะดาวอังคารน่ะ บักหมูโสโครกดาว บักลายขี้กากนะดาวอังคารมันฟ้องมึงอะ แจ้งมึงอะ แจ้งความมึงอะ มึงถึงกับ
ใหม่ Halls Chill ลูกอมเคี้ยว
ลิกละล้วย ไม่พอใจ อยากอยู่ตัวเดียว อยากหาพวกมาช่วย อย่าไปเชื่อใจนะครับ FC อย่าไปช่วยเหลือมันนะ ไอ้นี่มันหาแดกเหมือนกันแหละ พอๆ กับไอ้หมูโสโครก ไอ้ลายขี้กาก พอๆ กัน เจ้าเล่ห์พอๆ กัน อย่าไปเชื่อมันนะฮะ พอๆ กัน ไปหาตัวช่วยไปอยู่กับไอ้ลาเต้ ลาเต้หน้าดาวอังคาร ไปหากับไอ้ผู้หญิงหน้ากากนั่นน่ะ เดี๋ยวก็เจ็บอีก เดี๋ยวมันเอาความลับออกมาแฉอีก ผู้หญิงหน้ากาก ก็เหมือนตอนนั้นเห็นไหม ไปกับกุหลาบแดงนะ กับกุหลาบแดงกับไอ้ต่อเต่าอ่ะ ไปเที่ยวกันพัดแถวทางทะเลไหม เขาเอาข้อมูลเอาความลับมาแฉนะ มาเปิดเผยมาแฉ เดี๋ยวก็รู้ดิ เดี๋ยวก็รู้ ถ้าไปเชื่อใจอีหมอปลอมนะ แหม ดีใจ ร้องเพลง FC โอน ส่งสติกเกอร์ให้หลายพัน ดีใจ อีหมอปลอม เออ <laughs> เออ มึงเข้ามา มึงเข้ามา เออ บล็อกก็บล็อกก็บล็อกไปดิ กูไม่ได้แคร์หรอก อีนี่เนี่ย มันด่ากูดิ มันด่ากู ไอ้หัวควย หัวดอ มึงด่าเพศพ่อ กูจะให้เกียรติมึงเหรอ กูจะให้เกียรติเพศแม่เหรอ เหรอ กูจะให้เกียรติเพศแม่เหรอ อย่าอ้างนะเว้ย เป็นผู้หญิง ไอ้สัตว์ อย่าอ้าง โธ่ อย่าอ้างว่าเพศหญิงเพศแม่ หัวควย มึงด่าเพศพ่อ กูจะด่ามึงไม่ได้ไง อีหมอปลอม มึงอะเจ้าเล่ห์เหมือนกันแหละ กับบักหมูลายนะ ดาวอังคาร นักเล่านิทาน นักดูดคลิปอะ บักหมูลายขี้กากอะ <laughs> เจอหน้ากูแม่งก็กลัว โธ่ เจอหน้ากูก็กลัว ไอ้หมูดาวอังคาร นักเล่านิทาน นักดูดคลิปน่ะ ดูดคลิปเขาไปทั่ว ให้ความขัดแย้งกันน่ะ หาสร้างรายได้ ใช่ไหม <laughs> ไปให้สุดไอ้น้อง ไอ้น้องมึงอะน้องกู ไอ้ควาย ไอ้น้อง ไอ้หมูดาวอังคาร